บาทท่านผู้ชมนะคะจบฟรีเกมนี้เลิกเลยท่านผู้ชมได้แล้วก็เลิกดีกว่า ทำทรงหมุนสองสามตาแม่งเสือกเข้าเฉยเลยว่ะ เฮ้ยโคตรเงียบอะ สวย เคด้วย จัดไป ก็มาดิเฮ้ยคูณ6ท่านผู้ชม เฮ้ยอย่างเวอร์อะ มาดิ ก้อนโตนะ243 บาทเหลืออีก3หมุนฟรีมาดูกัน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า Ganesha Fortune นั่นเองนะคะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลยดีกว่า โอเคเนาะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วทุน50 บาทนะท่านผู้ชมนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะมาค่ะก่อนอื่นเลยไปดูตารางตาจ่ายกันคร่าวๆนะท่านผู้ชม scatter นะคะตัว Y ที่ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะประมาณนี้ Y กำลังมานะท่านผู้ชม scatter มา4ตัวได้หมุนฟรี8รอบนะคะตามนี้เลยโอเคไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมา ทุน50เล่น bet เท่าไหร่3บาทพอแล้วเนาะท่านผู้ชมนะคะไปดูกัน จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่บอกก่อนเนาะว่าคลิปนี้นะคะได้เสียเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะคะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะสวยเฮ้ยเกินไปว่ะ ก็มาดิครับนอนๆโหท่านผู้ชมก็มาดิ โอ้โหโคตรเอาอะค่ะรางวัลก้อนโต83 บาทท่านผู้ชม เฮ้ยเกินไปว่ะ เฮ้ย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 อย่าบอกนะ scatter เข้าท่านผู้ชมเฮ้ยยังไง เฮ้ย scatter มาเฉยเลยนะคะไปดูกัน8หมุนฟรีท่านผู้ชม มา สำหรับใครนะที่อยากลองเล่นหรืออยากเข้ามาสอบถามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะเรายินดีบริการ24ชั่วโมงนะจ๊ะ น่าเสียดาย เฮ้ย scatter มา3ตัวท่านผู้ชม ยังไงโอ้โหน่าเสียดาย เพราะนั้นฟรีในฟรีเลยนะไอ้บ้าเอ้ย สวย อะไรของมันวะ ก็มาดิ สวยจัดไปนอนๆยังไงคิวแถวหน้า คิว ถ้าคิวมานี่ก็โอเคอยู่นะ51 บาทรอบสุดท้าย แจ๋ว ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห รวมรางวัล76 บาท ไอ้บ้าเอ้ย มา สวย จัดไปนอนๆ ก็มาดิ เฮ้ย เวอร์ท่านผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโต112บาท เอาเรื่องนะ มาเพิ่ม bet กัน5บาทท่านผู้ชมนะคะ ทุน50บาทนะท่านผู้ชมเฮ้ยยังไง scatter ปรับ bet มาอย่าบอกนะเข้าอ่ะ เอ้ย แล้วสุดท้าย เฮ้ย เอ้า โอ้ยเวอร์ท่านผู้ชมแปดหมุนฟรีปรับ bet ปุ๊บ มาปั๊บเลย สวย จัดไป มาดิ เฮ้ย เวอร์ โอ้โห ก็มาดิครับนอนๆ48บาท สวย 10ได้อยู่ มา สวยงามมาก โอ้โห คูณ12เฮ้ย โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ193บาทท่านผู้ชม จัดไป28บาท เงียบเลยวะ สวยตัวแพง มา ปึ๊บ แจ๋ว ก็มาดิ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ สวยท่านผู้ชม โอ้โห 102บาท รวมยอดกันนะคะ392บาทท่านผู้ชม โอเคสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ เฮ้ยฟรีในฟรีไอ้ scatter ฟรีในฟรีบ้าบออะไรนะยังไม่ได้ฟรีเกมเลยนะจะฟรีฟรีแล้วไปดิโอ้โห scatter มาว่ะ ไปดูกันนะคะ8หมุนฟรีนะท่านผู้ชม สำหรับใครนะที่อยากให้รีวิวคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้นะ ไปคูณ18ท่านผู้ชม เฮ้ย เกินไป โอ้โห ก็มาดี90รางวัลก็โต568บาท เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย เงียบจังวะ เฮ้ย สวย จัดไป อะไรครับเนี่ยเงินรางวัลรวมนะคะ598บาท ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเพิ่มเบ็ด10บาทไปเลยไป ลองหมุนซัก2-3ตานะเผื่อ scatter จะเข้าเฮ้ยจริงหรือเปล่า ฮันแน่มันหลอกเรานะท่านผู้ชม เฮ้ย มา อย่างสวยอะครับ8หมุนฟรีไปดูกันเบ็ด10บาทท่านผู้ชมนะคะจบฟรีเกมนี้เลิกเลยท่านผู้ชมได้แล้วก็เลิกดีกว่า ทำทรงหมุน2-3ตาแม่งเสือกเข้าเฉยเลยว่ะ เฮ้ยโคตรเงียบอะ สวย เคด้วย จัดไป ก็มาดิเฮ้ยคูณ6ท่านผู้ชม เฮ้ยอย่างเวอร์อะ มาดิ มาเลยนะคะ273บาทเหลืออีก3หมุนฟรีมาดูกัน รอบสุดท้าย เรียบร้อยนะคะ มารวมรางวัลกันนะท่านผู้ชมนะคะ288บาท โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกำไรก็ได้มา 1,400 กว่าบาทแล้วโอเคเนาะสำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา กินโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล